Preview. Preview.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีรพลนะครับเว็บไซต์ Vegas Live Fanpage โทจาน YouTube ดูสกอร์นะครับเจอกันทุกๆวันวันนี้วันอังคารครับและเป็นวันที่อากาศหนาวมากเดี๋ยวต้องลองดูว่า จะหนาวต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้ไหมหมายถึงฟุตบอลนะฮะแล้วก็หมายถึงอากาศด้วยนะครับใครอยู่จังหวัดไหนบ้างครับรายงาน อุณหภูมิหน่อยครับวันนี้เนี่ยมีคนแคปได้ในกรุงเทพมหานครในกทมเนี่ยหนาวสุดน่าจะอยู่ที่สิบแปดองศานะครับตอนเช้าเลยนะครับก็ถือว่าเย็นมาก นะครับสุดๆเลยนะฮะก็ เอ่อถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับทั้งฟุตบอลเองรวมถึงอากาศเองนะครับดูว่าวันนี้จะหนาวต่อเนื่องหรือเปล่าถ้าเสมออย่างน้อยขึ้นจ่าฝูง อย่างเหลือเชื่อสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อวานนี้ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับฟุตบอลเล็กๆน้อยๆเนี่ยโอ้โหทำนาย ไม่มีเข้าเป้าเลยเมื่อวานนี้นะครับทั้งสเปเซียซามโดเรียแพ้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับนะฮะแล้วก็เวสต์แฮมก็ไปถล่มเดี๋ยววันนี้ผมขอแก้ตัวหน่อยนะครับมีพรีเมียร์ลีกเตะกันสามเกมรวมแมนยูแล้วก็มีบิ๊กแมตช์หนึ่งเกมในลาลิกาสเปนครับก็คือแอตเลติโกมาดริดเจอกับเซบีย่านะครับนี่คือเว็บไซต์ Vegas Live Fanpage โถจาน แล้วก็ YouTube ดูสกอร์อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้เจอกันทุกวันมาคุยเรื่องฟุตบอลสนุกๆแบบนี้ทุกวันใครดู Sport Corner บ้างอย่าลืมนะครับ อบอกอุณหภูมิมาหน่อยฮะเห็นบอกว่าสกลนครจะหนาวสุดที่เก้าองศานะวันพรุ่งนี้ถ้าไม่รวมภาคเหนือนะ ไม่รวมไม่รวมพวกยอดดอยอะยอดดอยมัน ลบสองลบหนึ่งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะก็ดีนะครับดูอยู่จังหวัดไหนคุยกันมาได้เลยนะครับรักพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับวันนี้ไปเริ่มที่แมนยูกันก่อนดีกว่าฮะออกเยือนเบอร์ลี่นะครับเอ่อปีศาจแดงนะครับเป็นจ่าฝูงครั้งสุดท้ายนี่คือสองพันสิบเจ็ดตอนมูรินโญ่คุมแต่มันเดือนเก้าไงคือเดือนเก้าคือมันเล่นมาแค่ สองถึงสาม สัปดาห์แต่ถ้าหากเอาเป็นหลังปีใหม่ที่วัดกันจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูไม่ได้เป็นจ่าฝูงมาเจ็ดปีเจ็ดเดือนแล้วนะฮะยี่สิบสี่วันนะครับถือว่าโอ้โหยาวนานมากตั้งแต่ยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันคุมทีมนะครับ วันนี้เจอกับเบอร์ลี่ครับปีศาจแดงเพียงแค่เสมอก็จะเป็นจ่าฝูงแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปนะครับแต่ทุกคนก็หวังจะให้โอเลกุน่าโซชาชนะเพื่อที่จะนำลิเวอร์พูลสามคะแนนเลยนะครับดูว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าถามว่าจริงๆยากไหมยากมากนะครับเบอร์ลี่เอ่อ เป็นทีมที่ดีมากตอนนี้เดี๋ยววันนี้ให้ดูไฮไลท์พรีเมียร์ลีกตอนสี่ทุ่มครึ่ง ผมเอาเบอร์ลี่กับแมนยูมาเปรียบเทียบฟอร์มฟอร์มต่อฟอร์มกันพวกเขามีผลงานที่แย่มากในต้นซีซั่นแต่ตอนนี้ดีมากนะครับชนะอาร์เซนอลชนะวูฟมา ล่าสุดชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นะครับผมบอกว่าวันนี้แมนยูเหนื่อยแน่นอนเหนื่อยหนักด้วยเพราะเบอร์ลี่ก็อยากจะรับน้องดูซิว่าว่าที่จ่าฝูงมันจะเป็นยังไงคงนำก่อนและแมนยูตีเสมอได้ผมเชื่อว่าวันนี้ ไม่ควรอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างยิ่งนะครับเต็มที่แมนยูจะเฉือนลูกหนึ่งมันมีราคาแบบลูกปวกๆให้อยู่เบอร์ลี่ดีกว่านะครับวันนี้เบอร์ลี่ไม่เสมอก็แพ้แมนยูแค่ลูกเดียวให้อยู่เบอร์ลี่ครับวันนี้ ในขณะที่ย้อนกลับไปเอ่อไปคู่ตีสามสิบห้านาทีคู่หนึ่งวูฟเจอกับเอเวอร์ตันผมมองว่าวันนี้เอเวอร์ตันจะไม่แพ้วูฟและถ้าในราคาเสมอจะเฉือนวูฟแฮมตันวันเดอร์ด้วยในขณะที่คู่แรกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลคู่นี้ผมให้จบที่ผลเสมอกัน นะครับย้ำพรีเมียร์ลีกนะฮะตีหนึ่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสมอกับนิวคาสเซิลตีสามสิบห้านาทีวูฟแพ้เอเวอร์ตันลูกหนึ่งและแมนยูเสมอเบอร์ลี่นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายลาลิกาสเปนแอตเลติโกมาดริดจะถล่มเซบีย่าได้ครับเล่นน้อยกว่าเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาอยู่สามเกมวันนี้จะเอาชนะเซบีย่าได้นี่คือเว็บไซต์ Vegas Live แฟนเพจโทจาน YouTube ยูสกอร์ของเราใครอยากจะมั่นใจ รอบสองผมบอกแล้วนะฮะบางทีอาหารเราเนี่ย ต้องใช้ความคิดตัวเองทุกอย่างนะครับบางคนบอกนี่คือไข่พะโล้ที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยที่ไหน ตอนนี้ดังที่สุดที่ไหนฮะไข่พะโล้ ที่เรือนจรุงอยุธยาที่ต้องเขียนจดหมายไป ไปไปขอให้กิน ไปต้องไปจองกินข้าว ข้ามปีสมัยก่อนแกเป็นผอแมนยูทีวีเป็นหัวหน้าผมด้วยนะฮะไข่พะโล้ที่อร่อยที่สุดฮะชามละสี่ร้อยบาท แต่เราไปกินทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศบอกอร่อยแต่เราไปกินเราอาจจะบอกว่าหวานแล้วผมไม่ชอบก็ได้เพราะฉะนั้นลองคิดเองครับฟุตบอลผมบอกไปแบบนี้คุณไปดูโปรแกรมวิเคราะห์บอลเปรียบเทียบและคิดเองและคิดว่าวันนี้สี่คู่จะเป็นยังไงพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับอย่าลืมคุยเข้ามาอยู่ดูอยู่จังหวัดไหนบ้างอุณหภูมิหนาวที่สุดอยู่ที่กี่องศารายงานเข้ามาหน่อยสิ และพรุ่งนี้ข้างบนจะหนาวหรือเปล่าไม่รู้